สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เกริก News ค่ะสำหรับวันนี้เรามีกิจกรรมข่าวสารดีๆ มามอบให้กับทุกคนอีกเช่นเคย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 มหาวิทยาลัยเกริก นำโดยอาจารย์ฐนน พูนทรัพย์ไพศาล ผู้ช่วยรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการ มิสเตอร์เซี่ยเซิน คณบดีวิทยาลัยนานาชาติ ดร.หลัว หย่ง คณบดีวิทยาลัยนานาชาติภาษาและวัฒนธรรมจีน ศาสตราจารย์ดร.จรัญ มะลูลีม คณบดีวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพ พร้อมทั้งคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยเกริก ได้ร่วมกันต้อนรับ ดร.พัชรินรุจา จันทโรนานนท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ อว. และคณะผู้ตรวจการกองการต่างประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยได้ร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนกับผู้บริหารและนักศึกษาของทางมหาวิทยาลัยเกริก เกี่ยวกับหลักสูตรการเรียนการสอนของวิทยาลัยนานาชาติ และการรับฟังปัญหาต่างๆ อย่างรอบด้าน รวมถึงแนวทางการดูแลนักศึกษาต่างชาติของทางมหาวิทยาลัยเกริก เพื่อจัดทำแนวทางการใช้ชีวิตในประเทศไทย และส่งเสริมกิจการนักศึกษาต่างชาติของทางมหาวิทยาลัยเกริกต่อไป สนใจสมัครเรียนที่มหาวิทยาลัยเกริก สามารถติดต่อสอบถามตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะ